ไอ้เดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้ผมจำได้ว่าไอ้ถ่าย เอ็ม วี พี่ปัดเนี่ยมันมีเรื่องสนุกสนุกด้วยฮะ ไอ้ที่ไปเข้าฉากแล้วโดนระเบิดอะไรอ่ะ
ใช่เพราะว่า
เนี่ยเหรอ
นี่นี่คืองานแรกของแกเลยนะ
ใช่งานงาน
งานแรกที่จะเข้าสู่วงการรถตู้แล้วก็จะโดนระเบิดเลย
งานแรกแล้วก็เกือบจะเป็นงานสุดท้ายด้วยที่จะได้ขับรถคันนี้
ยังไงนะมันยังไงนะ
เพราะว่าอัลบั้มพยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์ปั่น
อ่าอ่า
ในชื่อเพลงเกรงใจกันหน่อยของพี่ปั่นไพบูลย์เขียวแก้ว
อ่า
เกรงใจกันหน่อย สักน้อยสักนิดก็ยังดี เกรงใจกันบ้างสิพี่ ทำกันอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วก็ไปถ่ายกันที่ ท่าเรือแหลมฉบังตอนถ่ายผู้กำกับก็บอกกับคนที่เก็บกดเอฟเฟกต์ว่านับหนึ่งถึงสิบนะเดี๋ยววอไปคอยฟังนะหนึ่งถึงสิบกดเอฟเฟกต์แล้วนะรถนะโอวิ่งผ่านไปหนึ่งถึงสิบก็กดตุ้มเลยนะคนคนที่กดเอฟเฟกต์ครับปรากฏว่าเขาฟังเป็นสี่ครับ
หนึ่งถึงสี่
หนึ่งถึงสี่จากสิบกลายเป็นสี่ครับหนึ่งสองสาม
อ๋อ
action ผมว่าปูดออกไปเลยพอสี่แม่งเสียงดังตุ้มร้อนอยู่ข้างหลังผมเลย
เอา
ผมนึกว่าไหม้แล้วตูดผม
ผมนึกว่าไหม้แล้วตูดผม
ที่ไหนได้พอผู้กำกับสั่ง cut พระแม่ดาคนกดกดเอฟเฟกต์ใหญ่เลยปรากฏว่าไป play ดูภาพแล้วก็โอเคสรุป ฉากนั้นก็สวยแล้ว take เดียวผ่าน
จุดเริ่มต้นนะ
จุดเริ่มต้นแล้ว
เริ่มต้นเกือบ
แล้วน้าโอได้ขับรถให้ใครบ้างครับที่เป็นแบบเอ่อรุ่นใหญ่อะ
อ่าศิลปิน
ศิลปินหรือว่าดาราหรือว่าอะไรที่แบบหรือว่ารุ่นใหญ่อะ
รุ่นใหญ่ๆก็มีพี่เบิร์ด
โอ้
ธงชัยเสกโลโซ ไวนอตเซเว่นอีทวงฟลายปีเตอร์คอปไดเรนเดล มิสเตอร์ทีมบ้าง มีใหม่เจริญปุระบ้างรับจ็อบแต่ไม่ได้ไม่ได้ประจำ
คือวง Zeal เนี่ยก็เรียกว่ามีรถตู้ขับมาก็หลายคันนะครับแต่ว่ายุคหลังสุดเนี่ยก็คือมาได้ทำงานกับน้าโอเรามาทำงานกันได้ยังไงนะครับน้าโอพอจะจำได้ไหม
ก็ ครั้งแรกเลยอัลบั้มแรกของ Zeal ตอนนั้นผมอยู่กับซีรีส์ฟูอยู่
ครับ
แล้วมันมีวันว่างทีมงานก็มาเรียกว่าน้าโอพรุ่งนี้ว่างไหมช่วยวิ่งรับวง Zeal ให้หน่อยสิเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะวง Zeal วงอะไรผมไม่เคย
ไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จัก
เพราะตอนนั้นมีแต่ซีรีฟู
เออแล้ว
ในที่ว่าแมตช์แรกที่เจอ Zeal ที่ว่าตราตราตรึงนี่คืออะไรครับ
ก็คืองานแรกอัลบั้มแรกเลยนะที่ไปเล่นทองหล่อผับอะไรผมก็ไม่รู้แหละ
อ่า ครับ
เล่นเสร็จแล้วก็คนดูแลก็ไม่พาน้องกลับบ้านโอ้โหแล้วเราก็นอนอยู่ในรถทรงพระเครียดมากเลยทรงพระเครียดมากเลย
อ่า
ทรงพระเครียดมากเลย
โอ้ย
พี่เมื่อไหร่จะเลิกกันสักท
เราก็บอก เออเราก็บ่นอยู่ในตัวบอกไอ้วงนี้กูไม่รับมันอีกแล้ว
ี
ตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นมาเราก็อยู่กับซีเราก็อยู่กับวง Zeal มาตลอดเลยเพราะจะไปวิ่งวงอื่นก็ไม่ได้ เพราะว่า
อืม ครับ
เขาไม่จ้างเรา
<laughs>
อ๋อ
ถ้าแฟนคลับหลาย ๆ คนนะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องพวกเราอยากรู้ตารางก็ว่าเล่นที่ไหนเนี่ยมีโอกาสเจอน้าโอก็สามารถเข้ามาพูดคุยถ่ายถามกันได้นะครับส่วน
ได้
Inside น้าโอวันนี้ก็คงหมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาไปเจอกับ อ่าทีมงานคนไหน ก็ดูกันอีกทีแล้วกัน
เป็น
วันนี้
เขาหน้าเป็นน้าโอแหละแต่ขี่เวสป้า
อ่า ครับวันนี้เราขอบคุณน้าโอมากนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เว้ยจับพวงมาลัย
เราขอบคุณมาก
ทำงานกับซิลก็สบายใจเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนครอบครัวครับก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกเช่นเรื่องเวลานะผมขอห้านาทีสิบนาที อะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนขับเราต้องเป็นเราต้องพาไปให้ถึงเวลาที่เขานัด เพราะถ้าเราไปช้ากว่าเวลาที่กองเขานัดหรือเวทีหรือสถานีวิทยุอะไรแล้วเนี่ยมันจะเสีย มันจะเสียที่วงว่าเอ๊ะวงนี้ทำไมไม่ตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะเข้มงวดเรื่องเวลาต้องตรงต่อเวลาทีมงานยังไม่มาไม่เป็นไรแต่เราเราถึงแล้วเราถือว่าเราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้ว สำหรับวงซิลก็ ผมก็ทำงานกับเขามาร่วมสิบปีแล้วก็ ทุกคนก็โอเคหมดแล้วครับ แต่ก็บางครั้งมี บางคนต่างจิตต่างใจบ้างต่างความคิดบ้างเราก็อยากจะเตือนแต่ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นแค่คนขับรถเราก็ ไม่อยากจะพูดมากอะไรไป แต่บางครั้งเราก็คิดว่าเอ้ยเราเป็นผู้ใหญ่ อยู่กันมานานแล้วเราก็เตือนเตือนนิดนึงกระซิบคนนี้หน่อยกระซิบคนนั้นหน่อยบอกเอ้ยเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะปรองดองกันนะเราเป็นทีมเราทำงานเรามีอะไรเราต้องมาคุยกันก็คือให้งานเรา เดินไปข้างหน้าด้วยดี เพราะเราทำงานกันหลายคนรวมทั้งผู้จัดการวง stage คนขับรถ คือเราต้องเข้าใจกันเรื่องงานเราต้องมีความรับผิดชอบที่ดีแล้วก็รักใคร่ปรองดองกันให้มีความมานะอดทน เพราะเราเป็นศิลปิน เป็นตัวอย่างของเด็กๆเยาวชน เพราะงั้นพวกวัยรุ่นเขาก็เห็นพี่ๆศิลปินทำอะไรเขาก็จะทำตามถ้าเราทำดี ก็หวังว่า ให้วงซิล มีงานเยอะๆเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นคนดีเป็นวงที่ดีของ สังคมนะครับ
สวัสดีชาว Zeal Channel ทุกๆคนนะครับผมก็ถ้าเกิดให้พูดถึงวง Zeal เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราติดตามมาตั้งแต่ตอนที่พี่เขายังเป็น Dreadlock กันเลยอะครับ ซึ่งเป็นวงดนตรีไม่กี่วงที่เหลืออยู่ตอนนี้ที่แบบอยู่มาตั้งแต่แรกๆเลยอะครับผมของของยุคแกรมมี่ที่มีเป็นวงขนาดนี้ครับผมก็เป็นคนเก่งครับแนวดนตรีเนี่ยเป็นวงที่ชัดเจนมากๆครับคือมีแนวที่ชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่อย่างที่หลายๆคนก็เห็นนะครับว่าคือทุกๆคนเนี่ยหน้าตาเกือบดีหน้าตาเกือบดี
หน้าตาเกือบดี
นะครับผมก็ถ้าเกิดวัดได้ก็มีมีพี่เคนนะครับที่ดีแล้วก็พี่เป๊กนะครับแต่ว่าพี่เป๊กจะดีกว่านะฮะแล้วก็ก็พี่ชูเขาก็มีแนวของเขาอะครับผมส่วนพี่ป๊อกเขาก็ <laughs> ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะฮะ <laughs> แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการรวมตัวกันของพี่ๆวง Zeal ครับเป็นเป็นเป็นอะไรที่ลงตัวมากครับเอาว่าหลายๆคนที่เป็นคนดนตรีจริงๆหรือว่าคนที่ชอบชอบในเรื่องของดนตรีชอบฟังเพลงที่เป็นแนวแบบแนวเฉพาะอย่าง Zeal อะไรเงี้ยครับผมก็ก็จะติดตาม Zeal มาตั้งแต่แรกๆครับผมอาจจะมีมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงบ้างตามที่ตามที่แบบว่ากระแสของของแนวดนตรี ที่มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังคงความเป็น Zeal อยู่ครับถือว่าเยี่ยมมากจริง ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าชีวิตของพี่ๆเขาเป็นยังไงหรือแม้แต่นิสัยของเขาเป็นยังไงลองติดตามดูที่ Zeal Channel ได้นะครับ
โอ้โห นี่มันกวนมึนโฮชัดๆอย่าดิ้นแรงดิ ดิ้นแรงก็ไม่กล้ากินดิ ไม่อันตรายแน่เนาะ คีบยากมากอะ กลัว
กลัวกลัว
เขากลัว เขากลัว ดู ดูดปาก มันดูดปาก ดูดปาก
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเคนมือกลองวง Zeal อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการวอร์มนะครับ คราวที่แล้วเราวอร์มขาไปแล้วทีนี้เรามาวอร์มเรื่องของมือบ้าง นะครับเดี๋ยวขอใส่หูนิดนึง ก็สำหรับมือเนี่ยคล้ายๆขาเหมือนกันครับ ก็คือเริ่มจากส่วนโน้ตที่น้อย ถ้าส่วนตัวนะครับ อันนี้แบบส่วนตัวจะไม่ได้ฝึกละเอียดมาก ก็คือฝึกเอาเท่าที่อันที่มันจำเป็นที่จะใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือมีตัวดำ กระเบ็ดหนึ่งชั้น สามพยางค์ กระเบ็ดสองชั้น หกพยางค์ แล้วก็กระเบ็ดสามชั้นนะครับ ลองดู เราก็จะหัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คือตั้งแต่ตัวดามหนึ่งห้องเวทหนึ่งชั้นสามพยางค์เวทสองชั้นหกพยางค์แล้วก็ เวทสามชั้นนะครับ ก็จะฝึกวนอยู่อย่างเงี้ยประมาณสักสิบห้านาทีนะครับ นอกจากใช้มือที่ถนัดขึ้นแล้วเนี่ย เราควรจะหัดแบ่งมาให้กับมือที่ไม่ถนัดด้วย หรือว่าบางคนเนี่ยบางทีอย่างตัวผมเองนะครับ ก็จะฝึกพยายามฝึกหลังๆเนี่ยพยายามฝึกให้เวลากับมือที่ไม่ถนัดมากกว่า นะครับ เพื่อที่สองมือมันจะได้ เข้ามาเท่ากันนะฮะ พยายามวอร์มอย่างเงี้ยบ่อยๆให้มือมันได้ใช้ครับเต็มที่ แล้วมันก็จะทำให้เวลาไปฝึกโน้ตหรือฝึกอะไรเนี่ยมันจะทำให้คล่องขึ้นนะครับ ก่อนขึ้นเวทีก็จะเนี่ยครับตีวนๆอยู่แค่นี้เองหลักๆนะครับ คราวหน้าผมจะมาลองประกอบกันเป็นชุดละ ทีนี้เราลองขึ้นเป็นชุดดูบ้างว่า เวลาเอามือกับขามาประกอบกันเนี่ย เราจะมีลูกอะไรฝึกบ้าง เจอกันคราวหน้าครับ